การแต่งกายของผู้ปฏิบัติงานในห้องแลบนะคะ หนึ่ง จะต้องสวมเสื้อกาวน์ค่ะ แล้วก็ต้องติดกระดุมทุกเม็ด สอง จะต้องใส่รองเท้าหุ้มส้นนะคะ และถ้าหากปฏิบัติงานเกี่ยวกับสารเคมีที่มีอันตรายนะคะ ก็ต้องสวมใส่ถุงมือแล้วก็แว่นตาค่ะ
ห้ามรับประทานอาหารภายในห้องปฏิบัติการ เนื่องจากอาจมีเชื้อโรคหรือสารเคมีปะปนไปกับอาหารที่รับประทานหรือที่มือของเรา ซึ่งเชื้อโรคและสารเคมีบางชนิดอาจมีพิษหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
และข้อห้ามสำคัญสำหรับการใช้สารเคมีนะคะ ก็คือห้ามเทน้ำลงในกรดค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่รุนแรง และอาจส่งผลกับชีวิตของผู้ปฏิบัติการได้ค่ะ ไม่ควรสวมเสื้อกาวน์ออกมานอกห้องแลบนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเรากำลังเผชิญกับเชื้อโรค หรือว่าสารเคมีอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อส่วนรวมค่ะ เพราะฉะนั้นการสวมเสื้อกาวน์ออกมานอกบริเวณเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุโดนสารเคมีตกใส่ร่างกาย เราสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ด้วยการล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ พร้อมจำชื่อสารเคมีที่โดนไป และถ้ายังระคายเคืองอยู่ให้ไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ พร้อมกับแจ้งชื่อสารเคมีนั้นๆด้วยนะคะ การเคลื่อนย้ายสารเคมีภายนอกห้องปฏิบัติการ ผู้ที่ทำการเคลื่อนย้ายสารเคมีจะต้องสวมถุงมือ แว่นตานิรภัย เสื้อคลุมปฏิบัติการ ทุกครั้งนะคะ สารเคมีที่เคลื่อนย้ายจะต้องมีฉลากที่ถูกต้องชัดเจน รถเข็นต้องมีขอบกั้นที่สูงเพียงพอสำหรับการกั้นขวดสารเคมีตกหล่นค่ะ ขวดสารเคมีที่ต้องการเคลื่อนย้าย ต้องวางในภาชนะรองรับที่เหมาะสม มั่นคงและปลอดภัยไม่แตกหักง่ายด้วยค่ะ ห้ามแต่งหน้าในห้องปฏิบัติการ ผู้ที่ปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ มีความเสี่ยงที่สารเคมี หรือเชื้อ มีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้หากไม่มีความระมัดระวัง หรือการป้องกันที่ดีพอ ซึ่งอาจมีผลโดยตรงต่อสุขภาพ ทำให้เจ็บป่วยทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง รวมทั้งอาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ค่ะ ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติงาน ห้ามสวมเครื่องแต่งกายที่รุ่มร่าม ห้ามปล่อยผมยาวโดยไม่รวบผมให้รัดกุม เข้าทำการปฏิบัติการโดยมีเครื่องป้องกันตนเองที่เหมาะสม โดยการสวมเสื้อกาวน์ทุกครั้งที่เข้าทำปฏิบัติการ เพื่อป้องกันร่างกายจากการสัมผัสสารเคมีโดยตรง ทำปฏิบัติการกับตัวทำละลายหรือสารเคมีระเหยในตู้ดูดควันทุกครั้ง และการทำงานในตู้ปลอดเชื้อ ตัวผู้ปฏิบัติงานจะต้องรู้วิธีการใช้งานตู้อย่างถูกต้อง และมีความรู้และทักษะที่ถูกต้องในการทำงานทางจุลชีววิทยาด้วยค่ะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลาย ติดตามเมื่อกลับกลายเป็นตัวเธอเองหวาดกลัว
เจ้า คือทายาท คนต่อไป
ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ทดลองช่วยกันป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นผู้ทดลองจะต้องมีความรู้ความเข้าใจต่อการปฏิบัติตนในห้องปฏิบัติการเป็นพื้นฐาน เช่น รู้ระเบียบข้อบังคับ รู้ถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่ในสารเคมี ไม่ทำงานด้วยความประมาท สิ่งต่างๆ เหล่านี้มีความสำคัญมากที่ต้องศึกษาให้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่จะทำการปฏิบัติการทดลอง เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ